ค่ะเมื่อกี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เรามาพบกับ บ้านลุงพลนะคะ จะเปิดตัวบริษัท ที พี สกิน นะคะ โอ้โห เป็นครีมบำรุงหน้านะคะชื่อ
ศูนย์แปดหกสามแปดหกสี่หนึ่งเก้าห้าไอ
แบรนด์ทีพีสกิน
ดีเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ
นะคะ อ่า เป็นครีมทาหน้านะคะ
พี่รัตยาบอกเครื่องตัดหญ้าเปลี่ยนใหม่อย่างเปลี่ยนแล้วค่ะแต่ยังไม่มี
ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ
น้ำมันเติม
เป็น ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะคะ ของลุงพลป้าแตน จะเปิดเป็นเจ้าของ สินค้านะคะ ตอนนี้ช่วงเจ็ดโมงเช้ากว่าๆนะคะ ยังไม่ได้เริ่มงานเนาะกำลังเตรียมงานอยู่ นี่คือบรรยากาศการเตรียมงานนะคะ เป็นบรรยากาศการเตรียมงานค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ ชื่อบริษัท
โอเคนะคะ
นะคะ
เสือพามาสาม
โลโก้เป็น
เดี๋ยวไปปักหมุดให้แป๊บหนึ่งนะคะ
เสือพามาสามก็จบ
โลโก้เป็นมนโอมนะคะ
อุ้ยสองชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยว
น้ำเงินขาวนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
มีหน้าคู่
ก่อนเก้าโมงครับตอนนี้กี่โมงครับตอนนี้
หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ชื่อบริษัทมน
ก่อนเก้าโมง
อ้าวเราก็ไม่ได้นะ
โอม โฮมซับนะคะ
ก่อนเก้าโมงดันเสือพามาให้ได้ห้าร้อย
ขอบคุณมากค่ะพี่สุริยา
ติดตามข่าวนี้
ตอนนี้งานกำลังเริ่มนะคะ
ตอนนี้เราก็จะจบเรื่องนี้นะ
เสือปักหมุดไว้นะครับผม
งานกำลังเริ่มค่ะ
อ่าไม่ต้อง เอฟ ซี ไม่ต้องพิมพ์เข้ามาอีกแล้วนะคะขอบคุณพี่
พี่เสือปักหมุดนะฮะ
ค่ะ
สุริยานะ
พี่เสือปักหมุดไว้แล้วนะครับตรงสีฟ้า
จ้ะเพราะว่า ถ้าเราพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันก็จะมี
บริษัทมนโอม โฮมซับ
ข้อความอ่านแล้วมันก็จะเป็นนี้ค่ะ
นะคะ สินค้าตามนี้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้น stop ค่ะจบเลยนะคะค่ะ
ที พี สกิน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อันนี้นี่คือบรรยากาศ ช่วงเจ็ดโมงกว่านะคะ ยังไม่ได้เริ่มงานนะคะ ยูทูบเบอร์ก็ มา เตรียมตัว โอ้เหมือนนักข่าวมากเลยยูทูบเบอร์แต่ละท่าน นะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการตั้งกล้อง ตั้งกล้องเตรียมพร้อมแล้วนะคะอือฮึมีใครเตรียมบ้าง น้องต้นฮักน้องโจ้คุณมานา นี่กองถ่ายผู้ใดเนาะนี่เนาะ คือเลิศดูเถอะเนาะ อันนี้ก็กองถ่ายของใครก็ไม่รู้นะคะ ของคนไทยบ้านนอกแน่ๆเมื่อกี้น่าจะเป็นของน้องโจ้หรือเปล่า นะคะของคุณมานาก็อยู่ทางโน้น นี่ของน้องแอนนะคะ
ยายจอยสวีเดนสวัสดีค่ะคุณเพื่อนนะฮะกดให้แล้วขอบคุณครับนะฮะ
ของพี่สมรคนสวยนะคะ คุณเสือพาไปเสือพามานะคะ
คุณศรีศรีนะฮะเฮงเฮงรวยๆจ้านะฝากอวยพรให้ลุงป้าด้วยครับผมคุณเจสันโฮสวัสดีน้องเสือพี่ราตรีและหลานชายเจสันนะขอ
ลุงพลป้าแตนอยู่ด้านในบ้านนะคะ รถก็ยังอยู่นะคะ แต่รถตู้ยังไม่มานะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อน
นี่เป็นบรรยากาศ
นะครับ สวัสดีครับคุณไม้นะครับจากคุณ
ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนเปิดงานนะคะ สำหรับครีมบำ ครีมบำรุงของลุงพลป้าแตนนะคะ เป็นแบรนด์ของลุงพลป้าแตนเองนะคะ T ย่อมาจากคำว่าแตน P ย่อมาจากคำว่าพลนะคะ แตนพลนะคะ ที พี สกิน แต่ใช้โลโก้มนอมนะคะ ชื่อบริษัทมนโอมโฮมซับค่ะนะคะ และ ผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลป้าแตนเป็นพรีเซนเตอร์ก็ยังอยู่นะคะ ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือลูทินแซดนะคะซีนิเพล็ก มาดิพีทนะคะ มาดิพีทก็ยังอยู่นะคะ ยังเหมือนเดิมลีอาก็ยังอยู่นะคะ ลีอาก็ยังทำอยู่แล้วก็มีไลเมกอีกท่านอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเอาเฮียเดมาแล้วค่ะทางโน้นนะคะ จอดรถข้างๆหมอหนุ่มนะคะเฮียเด โดยรวมทั่วไปนะคะ นี่บรรยากาศโดยรวมทั่วไปโอ้โหฝน ลมฝนหรือยังไงไปยังไงออกเป็นการปรับพื้นที่ นะคะเฮียมาสวัสดีค่ะเฮียเด มาถึงแต่เช้าเลยสวัสดีค่ะทานข้าวยังคะทานอะไรหรือยัง โอเค โนนเฮียเดนินนาคานะคะ ทางนี้ยูทูบเบอร์เตรียมพร้อมแล้วค่ะจ่าอาร์ตมาแล้ว หมอหนุ่มตื่นแล้ววีออสตื่นแล้วแม่ละมาแล้วนะคะ เอา ที ซี Channel ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วหนูนาก็ถือหวดนึ่งมะ ถือหวด เห็ดนึ่งอยู่นี่นะคะจะไปกินข้าว น้องมาต่อยตื่นแล้วพี่แม่บ้านบ่าวหอมยังไม่ออกมานะคะ พอฟื้นนะคะหมวดฟื้นเด้อแม่ คำใสตื่นแล้วนะคะ น้องเมฆตื่นแล้ว เอาน้องนายตื่นแล้ว นี่น้องเมฆ น้องเมฆน้องเป็นยังไงบ้างน้องกอลัมเป็นยังไงบ้าง
ก็ ยังไม่ได้มาครับ
ยังไม่ได้เอามานิกกี้ก็ยังไม่เอามาเหรอ
ยัง ยังครับ
นิกกี้อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านยังพักฟื้นอยู่
เอานิกกี้ก็ทำเหมือนกันเหรอ
กี้ไม่แน่ใจครับต้องต้องรอถามพ่อ
อืม <laughs>
แล้วกอลัมยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
โอ้ อาการหนักเนาะ
ครับ
ต้อง ต้องพักฟื้นเยอะหลายวันเลยแหละอืม โอเคขอบคุณครับนะคะนี่ ภูมิทัศน์ ทางนี้เป็น กาแฟกกอกนะคะยังไม่เปิดนะคะ มีคุณแอดชิด อยู่ ถือหวดหนึ่งเฮ็ดอยากบ่ หนึ่งเฮ็ดสุกแล้ว
โอ้บ่ครับ
สิไปกินเขาง่ายได้นี่
อันอันถามว่าอยากบ่มันก็อยากอยู่ล่ะครับทางตะวันบ่มีข้าวเหนียวกับแจ่วครับ
<laughs> ข้าวเหนียวกับแจ่วอีหลีแหละเนาะ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ไป ย่างไปบ้านเสียไปว่าบ้านป้าซ้อไปนั่งย่างไปซิมเด้อแม่ไปกิน จ้าไอ้พูดแอดชิดอยู่ข้างบนหอคอยโน่นนะคะ ทางโน้นนะคะ ใครตามหนูนา ใครตามหนูนาอ๋อนินน้อยจะไปหาหนุ่มเปรี้ยวเปล่าไปลูกปะไปหากันปะ นี่นะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะ บรรยากาศโดยรอบยังไม่ได้เปิดเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เรามาชมบรรยากาศโดยรอบก่อน ก่อนที่ลุงพลป้าแตนจะเปิดผลิตภัณฑ์ ที พี สกิน ค่ะขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะลุงพลป้าแตนค่ะ บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้แค่นี้ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้นมเปรี้ยวกกอกด้วย และกกอกสเตชันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ